พี่หลงสิขับเพลงแล้วพอเลิน พี่หลงสิขับรถ พี่เพิ่นมานั่งจอกออยู่หมองงานนี่พี่
พี่หลงนะสิครับรถ
เดี๋ยวถามพ่ออยู่นั่นก่อนถามพ่อกัน
บ่มีคนไปนำเด้
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้บ่ทันมีคนขึ้นมา
เออ เดี๋ยวเออพอเปิดประตูไว้สันพอเปิดประตูไว้เออ
นั่ง
นั่งลงนั่งลง
ลูก
เออ
เดี๋ยวพอมา
นั่งลงนั่งลง
โอ้โอ้บ่มีหมู่บ่มีหมู่ว่าซั่น
นั่งลงนั่งลงอยู่นั่นละ พอเล่นยกโต๊ะก่อน ครับ ใส่ สิขับรถสิขับรถ สิขับรถให้น้องดาวแล้วนั่น บ่แม่น
ฮะ
ก็คุณเอาไปเด้อ
ไป
น้ำตาลทรายที่ไหน
ได้ยังเนี่ย
ปลาไหลพัวนี่ออกจากบ้านเลย
โอ้เครื่องสนามนะครับ เครื่องสนาม
อย่ามาง่ายเด้อ
เอาปีใหม่ ยังเร็ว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  พี่เปียวสยังมาลิน เปิดน้ำให้พี่เดือนกิน ดึงไปเลยดึงไปเลยอิ่มแล้วพี่เดือนอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะครับ ไปเที่ยวป่านะครับ เราก็เตรียม ของไปกินป่า อาหารป่านะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมนะครับ ว่าเราจะเตรียมอะไรกันไปบ้างนะครับ เด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลย น้องดาวกับปีใหม่ ยังตำส้มไปเลยนะ
อันนี้สิตำกินอยู่เฮือน
กินอยู่บ้าน
เดี๋ยว
เตรียมไว้ให้แล้วเครื่อง
นี่หมอซ่อนโอ้โห คักเลยว่ะ
ไปทำไปทงอย่างที่จังโฮนึงไปว่ะ
วันนี้เนื้อสวรรค์ นี่มีปลาแดกปลาเจ้า ไปยกขึ้นไปใส่รถไปใส่
แซ่บเนาะ
มายกเด้อมายกเอาข้าวสิม แล้วเขาพี่หลงก่อนย่านไปพุ่นพี่หลงจะไปกินเขา
เอาพี่หลงไปนำ
อยู่ใส่จาน
เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นบนรถนะครับ ผมเตรียมขึ้นไปบนรถ อ่ะ ผมก็จะเตรียมเนี่ย ที่นอน เตรียมที่นอนไปให้พี่หลงด้วย เรามารอลุ้นนะครับ ว่าพี่หลงไปเที่ยวเดินทางกับเรานะครับ ว่า จะตกใจไหมจะกลัวไหมนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่พี่หลงมาอยู่กับครอบครัวน้องดาวนะครับ3 ปีนะครับเพราะว่าน้องดาวก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ พ่อเสียมก็ได้จัดเตรียมของไว้ไปกินด้วยนะครับ ส่วนที่นอนนะครับ เดี๋ยวจะไปให้พี่หลงนั่งหน้ารถเลยครับ ถ้าขึ้นอยู่บนรถด้วยกันไม่ได้นะครับ กลัว พี่หลงตกใจนะครับ แทนแทนเราเตรียมเอาขึ้นนั่งหน้ารถกับพ่อเลย ขอให้พี่หลง
ลง
มา ไปพี่หลงจะกินข้าวก่อน
ไปไปเที่ยวทงน้ำนอง
กินข้าวก่อน จังค่อยไปเที่ยวป่า เที่ยวมาข้างนอกพี่นะ ให้ลูกไปนั่งกินยังอยู่ไกล
เอาคนผูกไว้เอา
เออนั่น
คนนั้นเนี่ยสั่ง
กินข้าวกับตับไก่อย่างดีไปเลย ลูกกินจะได้ออกเดินทาง พี่หลงกินเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาขึ้นไปอยู่บนรถนะครับ ไม่รู้ว่าพี่หลงเราจะตกใจไหม กลัวไหม เออ อยากไปแฮงจนบ่กล้ากินฮอดข้าว บ่อยากกินฮอดข้าวปานนี้
มันเป็นตับไก่ห่อน
กิน กิน
บ่ได้สิกินแต่แนวกินเลย น้ำขวดคือคนเนาะ เอ้า
เอาน้ำกินพร้อมนะ เอ้ย มาสบายครับเถอะ เจ้าขึ้นก่อนติ เจ้าปีใหม่ขึ้นก่อนติ เอาขึ้นว่า ให้พี่หลงกินข้าวเสร็จก่อน มึงติดขี้ดินมันเหรอ โอ้ หมาบ้านนอกเนาะ ไม่เหมือนหมาอยู่เมืองกรุงนะครับ กินแบบอยู่เรียบง่ายเหมือนกับคนเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวกิน อ่ะ รอลุ้นนะครับ พี่หลงกินข้าวเสร็จก็จะเอาขึ้นไปบนรถนะครับ ไปอยู่ รอดูว่าครั้งแรกนะครับ ที่พี่หลงมาอยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้เอาไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ จะไปอยู่เป็นเพื่อนหมูดาวนะครับ เรารอติดตามกันนะครับผม
เอาได้เวลาไปขึ้นรถแล้วครับพี่หลง เที่ยวป่า เที่ยวป่ากับน้องเด้อ
ในรอบ 3 ปีที่มาอยู่
3 ปีที่มาอยู่ เพิ่งคุ้น เพิ่งให้จับ เพิ่งจะได้ไปเที่ยว ไปอุ้มเอาไปยัง
ที่สายสายครับหมดโอ้ โอ้ย เป็นบ่าว
ไปลูกไป ไปเที่ยวป่านำพ่อเด้อ เที่ยวป่านำน้องเด้อ ดาว พี่หลงไปแล้วเด้อ ดาวเอ้ย พี่หลงไปแล้วเด้อ
ดาวเอ้ย เอาพี่หลงขึ้นรถแล้ว แล้วแล้วมา เตะเลย เจ็บเลยก่อนนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว
มีที่นอนให้ด้วย
มีที่นอนไปให้ด้วยเหรอ โอ้ นั่งตรงนี้นะลูก โอเค
เดี๋ยวยังกลัวๆ อยู่เพราะว่าครั้งแรกนะ
เอาขาเข้าไป
นั่งหน้ารถก็พอเลย
คือกันกับลักกี้เลยตัวนี้ <laughs> นั่งหน้ารถ บัดนี้สิยามเด้อ บัดนี้เด้อ ไปไสกันนั่งหน้ารถเด้อ
<laughs> เอายับเข้า ยับ ยับเข้าไปอีกพ่อ พอเลื่อนเต็มบังพี่หลงมาเลย ไหน
ดู
หางเอาเข้าไปยู่เข้าไป
โอ้
ก็กดไปอีกเพื่อนน่ะฮู้พ่อมา ว่าเตอล่ะสิไปเที่ยวที่เพื่อน
เพื่อน
บ่น่าที่นอนเขา
เพื่อนน่ะ ไป สิไปเที่ยวเปิดกระจกให้แน่ใจสิขาด
ฮะ
เนาะ
เอาบ่
โต
เด็กหน้ารถนะคะเด็กหน้ารถ
บ่ธรรมดาเด้บ่ธรรมดา
โอ้ยนึกว่าตาสิย่านบ่ย่านเสยนะ
ตุ๊กตาหน้ารถเอา
เอาปิดห้องบ่ทะเบิง
เอ้ย
นี่
ไหน
ตายแล้ว
อู้
อ่ะก็ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับการเดินทางของ
<laughs> เดี๋ ยวดูเด็กๆ
พี่หลงกับน้องดาวนะครับ
ตอนนี้น้องดาวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาแอบดูพี่หลง เรามาแอบดูพี่หลงกัน ไหน พี่หลงจะเป็นยังไงเราจะไปแอบดูพี่หลงกัน นะพี่หลงนั่งหน้ารถพี่10 ล้านไปเลย ปาด พี่หลงสิครับเพลงแล้วพอเลิน พี่หลงสิขับรถ พี่เพิ่นมานั่งจอกออยู่หมองงานนี่พี่
พี่หลงนะสิครับรถ
เดี๋ยวถามพ่ออยู่นะก่อนถามพ่อกัน
บ่มีคนไปนำเด้
เดี๋ยว
โอ้ว่าท่านมีคนขึ้นมานั่งเด้เนาะ
เดี๋ยวพอเปิดประตูไว้สันพอเปิดประตูไว้
โอ้ นั่ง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 เบาะนั่นล่ะลูก
นั่งลงนั่งลง
นั่งถ่าอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวพอมา
นั่งลงนั่งลง
โอ้โอ้บ่มีหมู่บ่มีหมู่ว่าซั่น
นั่งลงนั่งลงอยู่นั่นละ พอเล่นยกโต๊ะก่อน นั่นพอมาแล้ว พอมาแล้วครับ ใส่ สิขับรถสิขับรถ
เดี๋ยว
สิขับรถให้น้องดาวแล้วนั่น
ใจเย็น
บ่แม่นอันนั้นพอเสียมความหมดแล้วติ
บ่ถือ ไปโอ้นั่งหน้ารถได้โถ
บ๊ายบายพี่หลง
ดีใจดีใจ ดีใจไหมโถ
เอาไปดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพพี่หลงอยู่เทิงๆเบิ่ง
ดีใจครับ ดีใจได้นั่งหน้ารถกับพ่อ เฮ้ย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  นอนนอนนอน โอเค อ่ะแม่
จัดที่นั่งให้กันยังไม่ลงตัวเลยพ่อกับลูก เฮ้ยเนาะอยากนั่งใกล้พ่อกับพ่อบอก เฮ้ย เคลียร์ที่นอนให้กันเคลียร์ที่นั่งให้กันยังบ่แล้ว เบิ้งเบิ้ง อุ่นอยากขับรถซอยพ่อกับอีซี่โอ้ยเป็นก้าวเป็นกระบวนพ่อเด็ก
<laughs> ฮะ
ก็คุณเอาไปเด้อ